สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็กลับมา ทำการขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีไม่ค่อยได้ลงคลิปทางช่องนี้นะครับ เพราะว่าโดน YouTube จำกัดนะครับ <laughs> จำกัดนะครับ ผิดกฎเล็กน้อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ นี่ใกล้จะปลดล็อกแล้วนะครับ ก็มาเริ่มลงคลิปกันต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สไตล์เดิมนะครับ แบ่งปันเหรียญนะครับ มีเหรียญมาแบ่งปันไม่กี่รายการนะครับ เดี๋ยวลองมารับชมดูนะครับ <coughs> ใครที่ต้องการจะซื้อเหรียญเหมือนเช่นเคยนะครับ กติกาเดิมก็คือเน้นติดต่อทาง LINE นะครับ LINE ID ผมขึ้นไว้ให้เหมือนเดิม แล้วก็มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ EMS นะครับ ส่งเป็น EMS เท่านั้นนะครับ มาดูรายการแรกกันเลยนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท 2 สีนะครับ เป็นเหรียญตัวติด มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญ10 บาท เอเปกนะครับ ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ 10 บาทเอเปก1เหรียญ แล้วก็มีออมสินนะครับ ตัวติดนะครับ ออมสิน เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ผ่านใช้น้อย 1 เหรียญ แล้วก็ผ่านใช้ปกติอีก 1 เหรียญนะครับ ออมสิน 2 เหรียญนะครับ แล้วก็มีเหรียญ10 บาทปี 42 ใส่มาให้ 1 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งาน ตามคลิปเลยนะครับ ชุดนี้ 4 เหรียญนะครับ <coughs> เอเปก1 เหรียญ ออมสิน 2 เหรียญ แล้วก็ 10 บาทปี 42 อีก 1 เหรียญนะครับ ชุดนี้ราคา 200 บาท ชุดนี้ 200 นะครับ นี่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ราคาเหรียญช่วงนี้ลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เมื่อก่อนเอเปกเหรียญเดียวก็100 กว่าบาทนะครับ ออมสินก็เหรียญไม่ต่ำกว่า 40 50 60 บาทนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาเคลียร์ของนะครับ ชุดนี้นะครับ 200 บาท 4 เหรียญนะครับ รายการแรก ดูไว้ก่อนก็ได้นะครับ <coughs> ใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ เอเปกออมสิน แล้วก็ 10 บาทปี 42 นะครับ 4 เหรียญ 200 บาทนะครับ รายการแรก แล้วก็มีเหรียญ ผมมีเหรียญ <coughs> 10 บาท ปี 34 นะครับ สภาพผ่านการใช้งาน อันนี้มีอยู่ประมาณ 8 เหรียญนะครับ ก็สั่งได้นะครับ มีอยู่ 8 เหรียญ ตอนนี้ขายออกเหรียญละ 25 บาทนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ไม่ใช่เหรียญ UNC นะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ตัวติดผลิตน้อยนะครับ โอเคนะครับ <coughs> นี่นะครับเหรียญ10 บาทปี34มีอยู่8เหรียญตอนนี้ราคาเหรียญละ25 บาทนะครับ แล้วก็รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ผลิตน้อยเช่นเดียวกัน10 บาทปี42ผมมี20เหรียญนะครับ10 บาทปี42ก็เหรียญละ25 บาทเช่นเดียวกันนะครับ นะก็ลองทักมาดูนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ10 บาทปี42เหรียญละ25 บาทนะครับมีอยู่ประมาณ20เหรียญใครที่สนใจก็ทักได้นะครับแล้วก็มาอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้ขอขายเป็นชุดเลยละกันนะครับ 3 เหรียญ ขอขายเป็นชุดก่อนละกันนะครับ นี่นะครับเหรียญ5 บาทปี46 2เหรียญแล้วก็เหรียญ10เหรียญ5 บาทปี31อีก1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับดูพิจารณาตามคลิปเลยนะครับอันนี้ด้านก้อย อันนี้ด้านหัวนะครับเหรียญเดิมๆนะครับผ่านใช้เดิมๆไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดนะครับ ด้านหัวนะครับ ปี46 2เหรียญแล้วก็5 บาทเรือหงส์ปี31 1เหรียญนะครับตามนี้เลยนะครับชุดนี้แบ่งปันในราคา700 บาท นะครับ3เหรียญ700ราคา drop ลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับช่วงนี้3เหรียญ700 บาทนะครับทุกรายการมีค่าจัดส่ง50 บาท EMS นะครับใครที่สนใจก็ สามารถ ส่งรูปติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อต้องการที่จะซื้อเหรียญติดต่อทาง ไลน์เท่านั้นนะครับ LINE ID สลานลม888นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพยายามหาเหรียญมาลงเรื่อยๆนะครับสำหรับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ